สองสามสี่บารมีบอลสวัสดีครับสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางสนใจโทร0649310997กลางแดดอ่ะมีแต่เงาแต่กลางใจเรามีแต่บอลสีสวยฮันเนะสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ทุกท่านนะคร,รับผมสองามสี่บารมีบอลบอลสีสวยมาเลยจ้าค่าจะส่งครับพี่พี่หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบาทเนาะแต่ถ้าสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทรแอดไลน์0649310997จ้ามาเริ่มมาที่ต้นนี้ก่อนพี่กระถาง หกนิ้วหน้าสวยชมพูชมพูสวยชมพูออกชมพูอมส้มนะพี่ตรนนี้คุ้มซับคุ้มซับใหญ่หกนิ้วครับพี่กระถางหกล้นจัดยกกันให้ดูชัดๆเลยพี่ไซส์แม่พันเลยคุ้มซับต้นนี้ไซส์ใหญ่บิ๊กบึ้มสองร้อยห้าสิบจ้ะคุ้มซับนี่กัดสีสวยมาแล้วจ้ะพี่คุ้มซับคุ้มซับคุ้มซับสวยหกนิ้วล้นสองร้อยห้าสิบเท่านั้นไซส์ใหญ่แม่พันกันไปเลยครับพี่คุ้มซับสวยคุ้มซับสวยอ่านต้นนี้ ส่วนตอนนี้มงคลสยามครับพีบดด่มงคลสยามเขียว้ายแดงสวยๆให้ไปเขียวตัดแดงได้แต่เขียวสวยมงคลสยามสามร้อบาทไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันครับพี่ต้นใหญ่ต้นโตโตมงคลสยามสามร้อยบาทครับพี่ใบล่าสุดใบนี้เลยนี่เขียวตัดแดงแจ่มๆนะครับพี่เขียวตัดแดงแจ่มเนาะมงคลสยามใหญ่สามร้อยบาทสวยๆจ้า มาทางน,นี้เป็นพรมพิมานพรมพิมานอันนี้เป็นพรมพิมานฟอร์มกกนะพี่เรามีสองต้นในกระถางกระถางหกนิ้วพรมพี่มานเนาะใบใหม่ใบใหม่ปลายสวยจ้านี่ปลายสวยแจมเครับพี่คัดหน้าป้ายมาเลยนะพี่คัดหน้าป้ายปลูกรวมเนาะพรมพี่มานฟอร์มกกสองร้อยบาทกระถางหกนิ้วล้นล้นจ้าส่วนตอนนี้เป็นลูกไม้เหลืองครับพี่ลูกไม้เหลืองเป็นลูกไม้ผ่านะครับลูกไม้ผ่านเนาะ ลูกไม้ผ่าด่างเหลืองกระถางห้านิ้วเนี่ยเดี๋ยวให้ดูหน้าชัดๆใบรองครับพ mm ี่อันนี้ใบล่าสุดด่างเหลืองสวยเลยด่างเหลืองสวยเลยเป็นลูกไม้ผ่าด่างสวยนะพี่ลูกไม้เหลืองลูกไม้เหลืองต้นนี้สองร้อยบาทจ้ะลูกไม้ผ่าสองร้อยหน้าสวยๆลูกไม้ด่างเหลืองนะครับลูกไม้ด่างเหลืองเนาะแล้วก็จะมีคุณหญิงทองม้วนคุณหญิงทองม้วนหน้ากัดชมพูมาเต็มแล้วจ้ะกัดชมพูสวยๆเลยไปเริ่มม้วนแล้วนะคุณหญิงทองม้วนม้วนสมชื่อพี่ใบเริ่มม้วนเริ่มห่อแล้ว1นึ่ง้ยิครับกระถางหนิ้ว คุณหญิงทองม้วนหนึ่งร้อยห้าสิบาทหนึ่งร้อยห้าสิบาทแล้วก็มีศีลาหุ้มทองอันนี้เป็นศีลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองสวยเลยครับพี่นี่ใบใบรองใบรองครึ่งใบล่าสุดใบนี้จะ้ะศีลาหุ้มทองผมเอื้อไม่ถึงครับพี่อยู่ติดมุมตู้เลยด้านนู้นอ่ะเปิดตัวไม่ได้ตัวน,นี้สามร้อยบาทครับพี่ศีลาหุ้มทองหน้าเหลืองทองซสกระถางหกละล้นนะพี่ต้นเดียวครึ่งถาดจากต้นใหญ่ต้นใหญ่ สีลาคมทองน่าเหลืองทองสวยน่าเหลืองทองสวยต้นนี้เป็นไม้ด่างชมพูครับพี่สายหวานสายหวานบัวกันหาครับบัวกันหาบัวกันหานะพี่กันหาเนาะไม่ใช่ตันหาแนละ้วพี่ไม่ใช่ตันหาแนละ้วกันหาก็อาจจะกันก็ไก่ก็ไก่บัวกันหาไม้ครูป,ปอจะไม่ด่างสวยสวยต้นนี้ เป็นตำนานแล้ผมมีต้นที่ซื้อหน่อมาสองหนอ่อหนอ่หนอะ 19, ละหมื่นเก้าและสองหมื่นสองเจ็บเจ็บจ้ะพี่พี่แบ่งต้นนี้ให้จ้ะเป็นชิ้นผาเนาะสวยๆอ่าบวกกันหาสามร้อยบาทครับพี่ดังอันนี้คือด่างชมพูสวยหวานเลยเพราะว่าพืชไใบปกติเขาจะเป็นเขียวแบบนี้เนาะพืชอันนี้พืชไใบปกติอันนี้ด่างฮาร์รึ่งเลยนี่แล้วก็ด่างหน้าชมพูนี้นะสวยสวยใบนี้ใบล่าสุดเริ่มเปิดสะโพกทองมาแล้วจมๆหลอดใหม่มาแลา้วจ้ะบวกกันหาสามร้อยบาทครับพี่แม่หมื่นเก้าและแม่สองหมื่นสองแบ่งกระถาง ห้านิ้วตันนี้สามร้อยบาทคุ้มคุ้มครับพี่คุ้มคุมค้มพี่เลยแหละจุกจุกเลยแหละผมจุกต้นแม่จุกต้นแม่ได้มาตอนเปิดตัวครั้งแรกแล้วพี่เพราะว่ามันเป็นไม้อที่ชนะเดินนร์ดนะพี่งานประกวดสี่สิบปีครบสีส่ทศวรรษของสมาคมเนาะสี่สิบปีงานสี่สิบปีชนะเดิร์ดอันดับหนึ่งไม้ถ้าผมจำไม่ผิดในประเภทไม้กลุ่มสูงไม่เกินห้าฟุตอ,อบวกกันหาได้ที่หนึ่งจ้ะตอนนี้เจ้าโปแก้เจ้าโปแก้วด่างปลาครบ สวยๆจากกระถางหกนิ้วเจ้าปอกแก้วใบใหญ่มากพี่นี่มือสอดเลยมิดสำมือต้นใหญ่หน้าด่างประคาราฟสวยชัดเจนใบใหม่ล่าสุดจ้ะพี่สวยๆใบใหม่สวยเลยนี่เจ้าปอกแก้วสามร้อยบาทครับสามร้อยบาทกระถางห้าจุดห้านิ้วห้าจุดห้านิ้วต้นนี้ห้าจุดห้านิ้วนี่เจ้าปอกแก้วใหญ่สามร้อยบาทครับพี่สามร้อยบาทหน้าปลาคราฟสวยๆไว้เจ็บๆจ้ะสวยจําๆ ด้านในมีเดตตินี่เปิดได้ไหมเดี๋ยวผมให้เปิดสักหน่อยแง้มน,นิดนึงได้อยู่ตรงเนี้ยเพราะว่ามันติดไอเหลี่ยม,มุมเสาครับพี่แต่มุมเนี้ยได้อยู่อ่ะอเจอศิลาตรงนี้อีกต้นหนึ่งเดี๋ยวเดียวตู้พับอ่ะศิลาหุ่มทองเมื่อกี้คือไป้วต้นหนึ่งนะพี่อะคือต้นนี้เป็นต้นที่สองแล้วกันศิลาหุ่มทองต้นที่สองจากต้นที่สองเนาะหน้าเลืองทองสวยใบราสุดนี่คือจัดเลยจัดจ้านในย่านนี้พี่ดูผมไม่ดูนี่ เหลืองทองของแท้ของแท้สีลาหุ่มทองครับพี่ต้นที่สองละสามร้อบาทอันนี้กระถางหกนิ้วสีลาหุ่มทองหน้าเหลืองทอง,อง,ทองสวยหกนิ้วสามร้อยบาทแล้วก็มีเดตตนี่เดตตีนี่ด่างสวยจ้าเดตตินี่สามร้อยห้าสิบครับพี่เดตตนี่เนาะกระถางห้านิ้วรอดใหม่มาแล้วนี่ชมพูแบรนา์าน้าชมพูนะพี่นะใบน,นี้เปิดเปิดเหลืองทองแล้วเปิดหน้าเหลืองทองสวยแล้วเดตตนี่ครับพี่สามร้อยห้าสิบจ้ะสามร้อยห้าสิบ ตีนี่สวยๆรอดใหม่รอดใหม่มาแล้วจ้ะรอดใหม่มาแล้วเนาะต้นนี้ก็มีรัสมีเงินอันนี้รัศมีเงินใหญ่นะพี่รัศมีเงินใหญ่กระถางห้านิ้วต้นใหญ่มากเลยรัศมีเงินต้นนี้อ่ะหนึ่งห้าสิบบาทครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบป้ายทุกใบเลยป้ายทุกใบเลยเนาะรัศมีเงินรัศมีเงินใหญ่ๆสวยๆป้ายทุกใบไม่หลุดเลยต้นนี้นี่เชื้อดีเชื้อดีครับพี่ เชื้อเชื้อด่างป้ายเขาดียป้ายทุกใบเลยหนึ่งร้อยห้าสิบาทนะครับรัศมีเงินให้ต้นใหญ่ๆกันไปแบบนี้เลยจ้ะให้ต้นใหญ่ใหั่ต้นนี้น้องเรจ้าพี่น้องเรน้องเรสวยเขียวตัดแดงแรงแต่เขียวสวยครับพี่เรกัสซี่เรกัสซี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้ากระถางหกนิ้วนี่แดงเขียวเข้มๆครับพี่เรกัสซี่เนาะให้ดูหลอดใหม่หลอดใหม่นี่หลอดใหม่แจมโบ๊ออกมาเลยแจมโบ๊ออกมาเลยไี่เขียวอ่า เขียวแดงเขียวแดงรอดใหม่นี่แดงด้านด้านเขียวด้านบนแน่นอนครับพี่ถ้าถ้าออกมาสีแบบนี้เนาะไา้เขียวสวยเลยเลกาซี่จ้ะฟอร์มหกนิ้วล้นร้อนรอดใหม่สวยหนึ่งพันห้าร้อยบาทจะพี่ไม้แลไม้เทพไม้ใหม่จํานวนน้อยจ้าเลกาซี่เนาะเลกาซี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วสายตั้งแม่ล้นๆ้นครับผมส่วนต้นนี้เป็นรัตนาลุงเรืองรัตนาลุงเรืองครับพี่สายใหญ่6นิ้วเช่นกันต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดเปิดหน้าทองมาเรียบร้อยแล้วสวยแจ่มจึงจะ ลัตะนะรุ่งเรืองเนาะตอนนี้3าม้อยห้าสิจากกระถางหกนิ้วกระถาง6กนิ้วลัตนะรุ่งเรืองนะครับสวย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 เปิดหน้าทองเลยพี่ใบใหม่ล่าสุดเมืองนครชุมครับพี่ใบใหม่สวยสวยกันอีกต้นจากเมืองนครชุมไสใหญ่กระถางหกนิ้วสา0รอยบาทจากหน้าสวยสวยแบบนี้เลยไสยใหญ่อายุให้ดูครับพี่ยกให้ดูนี่เมืองนครชุมไส์โตไซส้โตแล้ว น้องโตแล้วจ้าน้องโตเป็นสาวสวยแล้วสามร้อยบาทจ้ะเมืองนครชุมจ้าพี่นี่หน้าสวยเม็ดเข้มออกมาเลยหน้าสวยเม็ดเข้มออกมาเลยเมืองนครชุมนาะแล้วก็ตอนนี้เพชรจำทองเพชรจำทองน่าจะสวยอีกเช่นกันจ้าพี่เพชรจอมทองสามร้อยบาทนี่เม็ดเขียวมาสวยพื้นใบหน้าชมพูสวยเด็ดรับ่เพชรจำทองเนาะเพชรจำทองกระถางหกนิ้วครับพ,พี่กำลังจะล้นล้ละสามร้อยบาทจา้ะเพชรจอมทอง ไม้สายหวานอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บจาะมณนมีร้อมเพชรมณีร้อมเพชรอ่ะต้นนี้น่าแผล่น่าแผงน่าแผงชมพูเรืองทองสวยครับพี่มันมีร้อมเพชรกระถางห้าจุดห้านิ้วมณีร้อมเพชรแผงสวยสี 450. ่ร้อยห้าสิบจ้ะฮับ์เลยครับพี่ใบนี้อ่ะใบนี้ฮารใบนูน้นฮารใบนั้นก็ฮาบแล้วก็ใบนี้ก็ฮารขยันฮารซะเหลือเกินหลอดใหม่ก็มาเราจะบีดา่างออกมาเลยต้นนี้สวยเด็ดมันมีร้อมเพชรแผงสี่ร้อยห้าสิบครับพี่อย่าเล็งนานอย่าเล็งนานครับพี่ ของสวยอยู่ไม่นานอย่าเลงนานอย่าคิดเยอะ <laughs> 450จะเป็นวันนี้รอมเพร5.5นิ้วเนาะ5.5นิ้วอะจำ,จำเลยบัวสวรรค์กันหน่อยครับพี่กระถาง5.5นิ้วเช่นกันป้ายสวยๆป้ายชุบใบหลอดใหม่ก็มาแล้วหลอดใหม่ป้าย,ายครับพี่รับประกันคอนเฟิร์มให้เลยหลอดใหม่ป้ายแน่นอนจะเห็นแดงออกมาเลยเนาะ300บาทบัวสวรรค์ต้นนี้สวยๆครับพี่หน้าแบบว่าพื้นใบนี่คือเริ่มเริ่มออกชมพูแล้วนี่นะเพราะว่าลองป้ายดีเชื้อดีบัวสวรรค์สวยกระถาง5.5นิ้ว จมแจมล <Humans. S 1> ้นล้นจ้าด้านนเป็นสีการจนาพิเศษครับพี่ต้นนี้ต้นนี้อยู่ใกล้มือใกล้มือนี่อยู่ใกล้มือจะได้เทียบฝ่ามือได้อ่ะสีการจนาพิเศษครับพี่หกนิ้วล้นล้นต้นโตหน้าชมพูสวยเข้มปัดสีการจนาพิเศษเจนสองหน้าชมพูสวยเข้มแบบนี้เลยครับพี่ในกล้องว่าเข้มแล้วต้นจริงยิ่งเข้มกว่าสี่ร้อยห้าสิบสีการจนาพิเศษครับพี่ไม้สายหวานหน้าชมพูซวยๆไวจ้ะอ่า แล้วก็มีตัวนี้มณนีนคา,าราครับพี่ไซส์ใหญ่หกนิว้วยกให้ดูเลยจ้ะหน้าหน้านี้หน้านี้ชมพูใบนี้เปิดเหลืองทองครับพี่ใบนี้เปิดเ,ป,เ,ป,ดเปิดออกเหลืองทองเนาะสี่ร้อยบาทจ,จา้ะมณนีนัคราสไซส์ใหญ่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เลยครับพี่ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์ต้นใหญ่ๆหน้าสวยสวยเลยมะนีนา,นาคราชเนาะบอลกลาบด่างบอลกลับกลาบด่างนี่เป็นอะไรที่มีน้อยนะพี่บอลกลับด่างเนี่ยเพราะว่าค่อนข้างไม้เมล็ดฝักหนึ่งเนี่ยมันจะได้บอลกลับ ไม่กย่ต้นแล้วก็ที่ที่สํคาคัญได้บังกลับแล้วคือมันต้องดาง่างนั่นเนาะคนจะทําไม้กลับมาเนี่ยเป็นจากใจบุคนผสมเลยผมก็ผสม,มเมล็ดอยู่เหมือนกันมันยากมากนะพี่พอจะได้ไม้กลับแต่ละต้นเนาะแล้วก็ต้นนี้ก็มีชื่อเรียบร้อยจะมานี้ราคาราด400บาทบอลกลาบด่างสวยจ้ะพี่บอลกลับด่างสวยต้นนี้ก้าวแต้มก้าวแต้มป้ายแดงเหลือง,งสวยๆโตมาสวยมากอ่ะขึ้นรูปต้นแม่ให้ดูครับพี่ก้าวแต้มไม้แรตับแมวหนึ่งในตับแมวที่สวยสุดๆจากก้าวแต้มกระถาง หกนิ้วกระถางของนิ้วหนึ่งพันบาทจ้าก้าวแต้มโตมาสวยสุดและสุดสวยจริงๆไหมนะ่าเก็บอีกต้นเด็ดไม้เลน่าสวยไม้เลน่าสวยตับไปยวเก้าแต้มเาแต้มอะ่ะแล้วก็ต้นนี้หานุมาประสานกายเห็นใบเดี๋ยวนะต้นใบล่าสุดมาแปลกครับพี่ประสานกายพี่ดูใบกลมเห็นไหมใบล่าสุดแบบน,นี้ครับพี่ใบกลมบล็อกเลยหานุมาประสานกายครับพี่สามร้อยบาทใบกลมจากพี่อันนี้ผมว่ไม่รู้น่าจะแพงหรือเปล่าแพงใบเนะบาะแพงใบกลม เออสวยเลยทานุมานประสานกายสามร้อยบาทจ้ะมีต้นเดียวเหรอพี่มีต้นเดนะียวเนาะเพราะปกติผมว่าที่เห็นที่ผ่านมามันจะเป็นออกใบยาว,ยาวเยนะๆเนาะปลายใบเนาะอันนี้มันออกกลมเลยทันุมานประสางกายสามร้อยบาทจ้าสวยๆเลยต้นนี้เปิดหน้าทองมาอย่างสูยแจ่มเพชรพระนครจ้าครับพี่ขออนุญ,ญาตใช้คําว่าหน้าเทพเลยละกันเพราะว่าด่างแดงสวยทุกใบแล้วก็ใบใหม่ล่าสุดใบนี้เปิดหน้าทองมาแล้วสวยๆครับพี่แดงทองมาแล้วสวยๆเนี่ยเที่ยฝ่ามือครับพี่นี่เลย เพชรพระนครกระถางหกนิ้วลดล้นจากสี่ร้อยบาทหน้าแดงทองหน้าเทพสวยๆครับพี่เพชรพระนครต้นนี้สวยจัดสวยจัดสวยต้องจัดใช่ไหมพี่สวยต้องจัดอย่าเร่งนานอย่าเร่งนานนะถ้าจะเร่งนานเอาไม้ตับแมวอีกหนึ่งต้นครับพี่ชื่อว่าสีสว่าดสีสว่านต้นนี้จดสวยๆเลยเอาขึ้นรูปตอนโตให้ดูนะพี่จะได้รู้ว่าตอนโตหน้าประมาณไหนเนาะหน้าเคยสวยเลยนี่สีสว่าดเป็นพื้นใบออกเขียวมิ้นท์นะพี่แล้วก็ด่างชมพูเนาะบอลสีตับแมวจ้ะ หนึ่งในตับแมวเมื่อกี้ผมขึ้นอะไรไปนะก้าแต้มเนาะอันนี้สี่สวัดสามร้อยห้าสิบครับพี่กระถางห้าน ine, mm, 4, ิ้วสี่สวัสดหน้าชมพูสวยๆตับแมวอีกหนึ่งต้นที่น่าเก็บจ้าแล้วก็มีราศีสิงห์สวยๆจะราศีสิงห์ราศีสิงห์นี่หนึ่งในสิบสองราศีเป็นบอลกาบนะพี่หนึ่งในสิบสองราศีนะราศีสิงห์ไม่ว่าพี่ๆจะเกิดราศีไหนก็เลี้ยงได้จ้าบอลกลับปสวยสี่ร้อยห้าสิบจ้ะราศีสิงห์กระถางห้าจุดห้านิ้วเนาะต้นนี้ ผมเอื้อไม่ถึงผมมุดเข้าไปแล้วกันผม <laughs> <laughs> ผมมุดเข้าไปแล้วกันอ่ะประมาณน,นี้แล้วก็มีศีลาหุ้มทองหน้าชมพูทองครับพี่ต้นนี้เนาะศิลาหุ้มทองหน้าชมพูทองกระถางห้านิ้วจักส,สวยหลอดใหม่หลอดใหม่เหมือนจะเหลืองทองออกมาเลยครับพี่ต้นนี้เลยเนาะศีลาหุ้มทองสามร้อยบาทจ้ากระถางห้านิ้วไซส์กลางๆนะพี่น้องกระรางพุ่งแต่คือหน้าสวย,วยน่าเด็กเลยศีลาหุ้มทองต้นนี้เนาะศีลาหุ่มทองต้นนี้สวยจัดสวยจัด อโอเคครับพี่พี่ต้นเราสนใจต้นไหนเนาะก็โทรกินกลางเลยค่ะศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดสองพี่บารมีบอลสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้ามาเร็วไปเร็วเค็มเร็วจ้าพี่พี่กินกลางกินกลางรอรับสายอยู่เด้อสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ